นะทอฟฟี่ โอ้โหแหกกฎโรงเรียนกันเห็นเห็นเลยนะโรงเรียนเขามีกฎว่าไงห้ามเลี้ยงสัตว์ในโรงเรียนนี่เอาหมามาเลี้ยงทำไม
ไม่ได้เอามาเลี้ยงครับอาจารย์นี่ผมกำลังจะเอาออกไปปล่อยข้างนอกครับ
อ้าว นี่แสดงว่าหมามันหลุดเข้ามาในโรงเรียนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์
อ้าวเนื้อตัวมอมแมมเชียวเอาไปปล่อยไป
อาจารย์คะอาจารย์คะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งเอาไปปล่อยค่ะคือดีจังว่าไอหมาตัวนี้เนี่ยหน้าตามันคุ้นๆนะคะ
หืม
นี่แป้งคอนเน็กมานี่มานี่ พวกเธอว่าไอหมาตัวนี้เนี่ยมันใช่หมาของเจนี่ปะ
อืมฉันว่ามันคงไม่ใช่อ่ะดีจัง
ฮะ
หมาของเจนนี่ไม่ได้มอมแมมขนาดนี้นี่
เฮ้ยแต่ฉันว่าใช่อ่ะดูสิ มันทำท่าเหมือนกับรู้จักพวกเราเลยอ่ะ
เฮ้ยหนมครก <laughs> หนมครกนี่ชื่อหนมครกใช่ไหมแกคือหนมครกใช่ไหม
เดี๋ยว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 ก่อนนะหนมครก อ้าว นี่ ที่เพื่อนเธอเป็นคนยังไงนะครับคุณคุณขอถามหน่อยไปซื้อหมามาเลี้ยงแล้วก็ไม่ดูแลรับผิดชอบเขาปล่อยให้เขามอมแมมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์เจนนี่ไม่ได้ไปซื้อค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อ้าว เขาไม่ได้ไปซื้อแล้วเขาเอามาจากไหนอ่ะ
รู้ที่ฉันอยากรู้มันคืออะไรวะขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
ขอทางหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยชื่ออะไรคะขอดูหน่อยชื่ออะไรคะ
เฮ้ยมีตาด้วยอ่ะ ไหนให้มา เฮ้ยชื่อหนมครกน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
หนมครกหนมครก
ทำแบบนี้ได้ยังไง ไปจับฉลากของขวัญมาได้หมาพอเสร็จแล้วได้หมาของฟรีอยากจะเลี้ยงอยากจะทิ้งขว้างอย่างนี้ก็ทำได้งั้นเหรอ
อาจารย์คะอาจารย์คะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าดีจังว่านะคะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะจากที่ดีจังเห็นนะดีจังว่าเจนี่เขาก็ดูรักไอ้หนมครกดีออกเนอะ
อืม
ใช่ค่ะอาจารย์หนมครกเนี่ยมันอาจจะหลงมาเองแล้วตอนนี้เจนนี่ก็อาจจะกำลังตามหามันอยู่ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เอาเหรอ
ค่ะ
เอาก็ไม่รู้ละ เอาไปจัดการเอาไปให้พ้นโรงเรียนเลยนะจะเอาไปคืนจะเอาไปปล่อยอะไรก็แล้วแต่อยู่โรงเรียนได้ไปกัดลูกหลานชาวบ้านเขาเดือดร้อนทางโรงเรียนอ่ะอาน้องพี่เดี๋ยวผมมีสอนต่อไงฝากดูด้วยแล้วกันเอาไว้ข้างนอกโรงเรียนเข้าใจนะน้องไปละ
ค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ผมก็มีธุระครับ โอ้โหทำไงดีต้องรีบไป
อ่า คุณนะ มองนะ
น้าทอฟฟี่น้าฝากไว้ก่อนนะนะน้าต้องรีบไปมีธุระจริงๆ
โอ้
ไปแล้วนะ
เอาทิ้งกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอนาทอฟฟี่
นี่แป้งฉันว่าเธอรีบโทรตามเจนี่เหอะเร็ว
เออ
เออโอเคโอเค
นะ
ฉันก็วางนั่นแหละให้เจนนี่มารับหมาเถอะ
นะ นะ เนี่ยเดี๋ยวพี่เจนี่ก็มารับแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เจนนี่ไม่รับอ่ะ
เอา
อ้าวเอาไงอะแก
เออ
เอางี้เดี๋ยวฉันไปตามเจนนี่เองเธอกับคอนเน็กอยู่ดูหมาไว้นะ
อืม อืมโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวแป้งตั้งแต่ฉันมาโรงเรียนแต่เช้าเนี่ยนะฉันยังไม่ได้เข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะเลยอ่ะงั้นเธออยู่กับดีจังก่อนนะฉันฝากด้วยนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อืม
ดูด้วย
อืมเอาไงล่ะเนี่ยฮะไอ้หนมครก แกต้องอยู่กับฉันจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ได้นะเช้านี้ฉันมีเรียนด้วยอ่ะ อยู่นี่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพี่แกก็มารับนะ <sighs> ทำหน้าออนตลอดเลยนะแกเนี่ยอยู่ก่อนก็ได้อืมเนาะเดี๋ยวไปหาอะไรให้กินนะยอมเข้าสายเลยนะเนี่ยอืมไปกินข้าวกันไป หิวยังท่าทางจะหิวแน่เลยแกอ่ะ เนื้อตัวมอมแมมใช่นะ เดี๋ยวจับไปอาบน้ำด้วยดีไหม
ข้อนี้
ไอ้โทรมา ฉันอยู่นี่เธอมีอะไรเหรอแป้ง
ข้อนี้แล้วข้อนี้อีกทีหนึ่งเห็นปะ
โอเคฉันเห็นเธอแล้วเดี๋ยวฉันกำลังเดินไปนะ เจนนี่ ฉันเห็นหนมครกด้วยแหละตอนนี้มันอยู่หน้าโรงเรียนกับดีจังอะ
เออ นมครกนมครกนะนี่นี่นมครกอยากกินซื้อมาป่ะขอกินบ้างดิแป้ง
หมาของเจนนี่ต่างหากอย่า
นมพวกเหรอไม่ใช่หรอกมันจะไปอยู่หน้าโรงเรียนได้ไงมันอยู่บ้านฉันเอง เออมันอาจจะเป็นหมาหน้าเหมือนก็ได้เออ
เฮ้ยแต่พอเรียกว่าหนมครกอ่ะมันหันหน้ามาเลยนะ
มันอาจจะ friendly มั้งหมาตัวไหนมันโดนเรียกมันก็หันทางนั้นแหละ
แต่เธอไม่คิดจะไปดูมันจริงหรอ
ไม่ดีกว่าคือเออนี่ฉันต้องเอาหนังสือไปคืนห้องสมุดพอดีเลย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ไหนอ่ะฝากซื้อครกด้วย
ฉันว่าเจนนี่เนี่ยท่าทางแปลกๆนะ
ไหนมานี่สิผมครก ไม่เป็นไรนะถึงเจ้าของเขาจะไม่ยอมรับเลี้ยงแกเนี่ย แต่ ฉันก็เลี้ยงแกไม่ได้อยู่ดีอ่ะ บ้านฉันไม่ให้เลี้ยงหมา แต่ไม่เป็นไรนะ ฉันเนี่ยจะพยายามหาคนมาเลี้ยงแกให้ได้เลยฉันสัญญานะ
ดีจัง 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 หายไปไหนนะ
น้าทอฟฟี่คะ
เออ
เห็นดีจังไหมคะ
ไม่เห็นเนี่ยนะเดินตามหารอบโรงเรียนยังไม่เห็นเลยเราเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
โอ้